หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4 ต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 SHOP By OAT บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวทีมกันนะครับผมเป็น full team meta +8 นะครับผมใน ID หลักกันนะครับนะ โอเคก็ช่วงนี้นะครับ full team meta +8 นี่คือเป็นช่วงที่เขานิยมทำกันนะเพราะว่าบวก8ช่วงนี้มันหากันง่ายแล้วนะครับ stat แบบว่า stat เยอะๆ115 ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันหากันง่ายแล้วเปิดกันได้เยอะนะครับนะแล้วก็ คือคนที่ทำทีมนี้ได้ก็ต้องมีงบพอประมาณเลยนะไม่งั้นทำยากนะครับ และเป็นตัว meta ด้วยคือมันแพงด้วยนะครับนะก็จริงๆก็ ใครที่อยากทำก็ต้องเก็บงบนิดนึงเนาะสำหรับทีมนี้นะก็ ID นี้ทำ ID หลักนี้กว่าจะทำได้ก็นานเหมือนกันนะเป็น full team +8เนาะก็รู้จากทีมเก่ามานะครับที่เป็น meta +5แต่อันนี้เป็น meta +8แทนแล้วนะครับนะก็โอเคเดี๋ยวไปดูนักเตะในทีมกันนะว่าหน้าตาเป็นไงสำหรับ full team meta +8ใน ID หลักนะครับไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็น full team meta +8ใน ID หลักนะครับผมก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะก็ถือว่าใช้งบเยอะอยู่นะกว่าจะเป็นทีมนี้ได้เพราะว่า คือนักเตะบวก8อ่ะจริงๆมันก็แพงอยู่แล้วนะแล้วพอเป็นนักเตะ meta ด้วยคือมันเหมือน คูณทวีคูณความแพงประมาณนั้นนะครับนะก็ออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะนักเตะนะก็กองหน้าเดี๋ยวเริ่มที่กองหน้านะครับโรนัลโด R9 นะครับตัวนี้ก็คือโอ้โหคือมันเป็น stat PMC มันก็เก่าถือว่าเก่านิดนึงนะแต่ว่ามันก็ยังเล่นได้นะครับก็ stat เริ่มต้นตัวนี้คือ117นะครับแต่พออยู่ในทีมก็เป็น125นะติด full team meta แล้วก็ full team +8นะเพิ่ม stat +4นะครับนะก็ถือว่าเพิ่มเยอะกว่า full team meta +5ประมาณนั้นนะครับนะ full team meta +5ก็จะเพิ่มบวก3นะแต่พอเป็นบวก8 full team meta +8ก็จะเพิ่มบวก4นะก็ถือว่าดีขึ้นนะครับใครที่ทำบวก5อยู่ก็อยากเปลี่ยนมาเป็นบวก8ก็ถือว่าแนะนำเหมือนกัน นะครับผมก็เดี๋ยวกองหน้าที่ R9 เลยนะครับตัวนี้บอกเลยนะแพงโคตรแพงเลยตัวนี้ นะครับนะพลังก็ประมาณนี้นะ R9 MC เขาใช้กันถ้าแบบคนที่งบไม่เยอะก็บวก5บวก6นี้ใช่ไหมแต่พอแบบว่าบวก8นี่คือแบบมันโคตรแพงเลยนะ พลังนี่คือความเร็ว speed ต้นนี่คือขึ้นไป130นะครับจบสกอร์130นะเป็นตัวที่เร็วและคมและหาช่องดีมากเลยนะครับสำหรับบวก8 R9 นะครับสมดุล132นี่ก็คือว่า ได้เรื่องเลยนะครับนะ ล้มยากประมาณนั้นนะ R9 ความแข็งก็ถือว่าเยอะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะบางช็อตก็ยังโดนเบียดปิวอยู่เนาะประมาณนั้นพลังแฝงก็ถือว่าครบถ้วนนะ R9 นะมียิงไกลมีปั่นเลี้ยงเร็วเลี้ยงผ่านเนาะ พลังแสงใส่ R9 ก็เป็นประมาณนี้ราคา R9 ตอนนี้อยู่ที่ 545,000 ล้าน นะครับ โคตรแพงนะ R9 เติมกิจเยอะอยู่เหมือนกันนะกว่าจะได้นะครับผมนะสำหรับโรนัลโด R9 เนาะตัวนี้เนาะ นะครับในตัวแรกนะกองหน้าก็แพงแล้ว500,000 ล้าน นะครับ มาแล้วก็ต่อมาเป็นกลางรุกนะครับผมคาเลนเซดอฟนะจริงๆเป็นตรงเนี้ยเป็นมุลเลอร์นะเดี๋ยวรีวิวข้างล่างด้วยมีมุลเลอร์อยู่นะจริงๆตัวนี้เป็นมุลเลอร์นะแต่ว่าใส่เซดอฟไปก่อนเนาะเพราะเพิ่งตีประตูติดนะครับ แล้วก็คาเลนเซดอฟปีนี้ EBS บวก8นะครับนะก็ปีนี้ถือว่าเป็นรองจากปี ICON PLN เนาะก็ถือว่ารอง top อะไรงั้นนะครับนะก็พลังก็ถือว่าได้อยู่นะครับคาเลนเซดอฟ นะครับผมพลังยิงไกลไป130แล้วนะเซดอฟ EBS นะครับส่งไกล130พุ่มบอล130นะครับ สมดุล130นะสำหรับเซดอฟนะครับ แล้วก็ควบคุมอารมณ์130เนาะประมาณนั้นนะครับ ก็เซดอฟคือพลังแฝงก็ยิงไกลมันเป็นตัวที่ยิงไกลโกงอยู่แล้วนะแล้วก็รูปร่างมันแน่นมันหนาคือมันบังบอลได้นะเซดอฟนะคุมครองบอลดีแล้วก็ใส่พลังแฝงเป็นปั่นให้มันเพราะว่ามันปั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยิงโค้ง125ถือว่าเยอะนะแต่ว่าใส่มันไม่มีพลังแฝงปั่นก็ใส่ให้เพิ่มไปเนาะ ราคาเซดอฟก็อยู่ประมาณ100,000 ล้านนะครับนะคาเลนเซดอฟนะครับ จริงตรงเนี้ยกลางรุกอ่ะจริงต้องเป็นเดบอยนะแต่ว่าเดบอย คือขายเดบอยเพื่อซื้อ R9 ก็เลยไม่มีนะครับใช้เป็นมูลเลอร์นะแต่ว่าเอาเซดอฟไปใช้ก่อนเนาะประมาณนั้นนะครับจริงเดบอยเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเสริมเข้ามาแน่นอนเพราะมันต้องใช้อยู่แล้วนะเดบอยกลางรุกนี่คือเดบอยนี่ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาที่ปีกสองข้างนะครับเป็นเปริซิตนะครับกับพาเวลเน็ตเวดนะ ก็เปริซิต 21U บวก8เน็ตเวด MC บวก8นะครับผมนะพลังทั้งสองคนก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น meta นะสองตัวนี้สองเท้าแล้วก็ยิงไกลโกงประมาณนั้นเน็ตเวดก็ยิงไกล130นะครับ เปริซิตก็พลังเท่านี้ก็ถือว่ายิงโกงเหมือนกันนะยิงโคตรคมเลยนะ ยิงโค้ง130นะสำหรับเปริซิตปั่นโกงยิงไกลโกงนะครับรูปร่างดีเนาะ ประมาณนั้นความอึดก็เน้นเวท130นะครับเนาะ พลังแฝงก็ประมาณนี้นะเปริซิตปีนี้คือข้อดีคือมันมีพลังแฝงครบไงในการเป็นปีกอะ early cross ปั่นแล้วก็ยิงไกลเนาะประมาณนั้นพลังแฝงก็ ปีกแนะนำว่าให้ใส่ first touch นะเปริซิตก็ใส่เป็นแทรกซึม first touch ไปเพราะว่ามันสามารถเอาไปเล่นกองหน้าได้ด้วยไง นะครับก็เน้นเวทก็ใส่ประมาณนี้เนาะ ราคาเปริซิตอยู่ที่200,000 ล้านนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็เน็ตเวทอยู่ที่150,000 ล้านนะครับโคตรแพง <laughs> ปอบ็อกบาร์ EBS บวก8กับกอริสกา 21U บวก8นะก็ ทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าเก่งเลยนะทั้งคู่นี้นะครับนะก็ กอริสกามันเป็นตัวที่กลางรับที่โคตรเร็วเลยนะความเร็ว130คือกลางรับแม่งเร็วพอๆกับปีกเลยนะถ้าจัดความเร็วนะมันเร็วมากแล้วมันก็เข้าบอลดีด้วยนะครับ บ็อกบาร์นี่ก็เป็นตัวแบบว่าทำเกมเนาะประมาณนั้นนะ เรื่องการยิงก็130นะส่งสั้นส่งไกลอะไรประมาณนี้จ่ายบอลโกงนะบ็อกบาร์นะครับ นะแต่เกมรับก็ดีพอๆกันนะแต่กอริสกาจะดีกว่าเนาะประมาณนั้นแข็งแกร่งบ็อกบาร์มากกว่า3นะครับ เนาะประมาณนี้นะพลังแฝงก็บ็อกบาร์ปี EBS ที่เลือกมาเพราะมันมีงูด้วยไง คือมันเป็นบ็อกบาร์มันเกมรุกมันดีอยู่แล้วเรื่องการยิงการจ่ายมันดีอยู่แล้วแล้วก็ปีนี้มันมีงูช่วยเล่นเกมรับก็ถือว่าดีนะ ก็เลือกมาเป็น EBS นะบ็อกบาร์แล้วก็กอริสกาก็ 21U ก็เก่งแล้วนะแต่ถ้าอัพเพิ่มไปก็เป็นปีนั่นน่ะ PFA เนาะก็ถือว่าเก่งขึ้นนะครับถ้าอัพไปได้เนาะ ราคาบ็อกบาร์ที่ 330,000 ล้านนะครับแล้วก็กอริสกาอยู่ที่ 320,000 ล้านประมาณนั้นแพงทั้งคู่นะครับ แล้วก็มาที่แบ็กสองข้างนะใช้เป็น FP เยอะเลยนะ เป็นลูก้าเอนันเดสนะครับกับลิสเจมนะครับก็เป็น FP 20 ทั้งคู่นะ แบ็กสองข้างใช้ FP 20 ไปเลยนะเพราะ FP มันเพิ่มตอนนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะครับนะ ก็ลูก้าแบ็กซ้ายนี่ก็เป็นซื้อมาคือเล่นได้2ตำแหน่งนะเล่นได้ทั้งแบ็กทั้งหลังเนาะเซนเตอร์กับกองหลังเอ้ยก้านเดียวกันนั่นแหละแบ็กซ้ายกับกองหลังนะครับประมาณนั้นลิสเจมก็แบ็กขวาอย่างเดียวเนาะ นะครับก็ลูก้านี่คือข้อดีเลยคือแม่งมันก็เร็วอยู่นะแล้วก็ความแบบเข้าบอลแน่นนี่เข้าแน่นมากนะชนนี่ทีนี่อยู่เลยนะลิสเจมก็มันได้รูปร่างเกมรุกมันดีนะแต่เกมรับมันก็ดีเหมือนกันเพราะรูปร่างมันดีน้ำหนักมันเยอะรูปร่างมันหนาประมาณนั้นนะลิสเจมนะครับ พลังแฝงก็ นะลูก้าก็มี header กับ งูเข้าปะทะเนาะก็เข้าบอลแน่นขึ้นก็ เล่นแบ็กซ้ายก็เลยใส่เปิดบอลให้ไปหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้แบบบางช็อตเติมไปสูงๆนี่อาจได้เปิดด้วยไง ลิสเจมก็ประมาณนี้นะพลังแฝงนะครับ ราคาลูก้าก็อยู่ที่ 190,000 ล้านนะลิสเจมอยู่ที่ 180,000 ล้านนะครับประมาณนั้นเนาะ ถือว่าแพงเหมือนกันแสนล้าน up แต่ละตัวนะครับ แล้วก็กองหลังนะครับเป็นเฟอร์จิฟานไดนะครับกับเบนจามินปาวานะครับ ปาวาก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วนะแล้วก็เข้าบอลแน่นเหมือนกันนะตัวใหญ่นะครับปาวาแล้วก็ฟานไดก็ MC +8นี่คือน่าจะเป็นปีรองจากไอ้นั่นอ่ะปี 21U เพราะ 21U มันล้านล้านเลยนะ+8มันก็ไม่ไหวนะครับแพงเกินเนาะ นะครับฟานไดก็ประมาณนี้นะพลังแฝงใส่เหมือนกันเลยทั้งสองคนเนาะ ความเร็วก็ถือว่ามีนะปาวาก็ความเร็ว130นะฟานไดก็125ฟานไดเอาจริงก็ MC นี่ก็ถือว่าเก่งกว่าปีไอ้นั่นนะ MOG กับ BUE เคยลองแล้วไม่ไหว MC นี่น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับในงบที่ ถือว่าพอได้แพงอยู่ระดับหนึ่งเลยเนาะ นะครับราคาฟานไดก็อยู่ที่300,000 ล้านเลยนะมันเป็น meta ไงกองหลัง meta ก็ต้องประมาณนี้เนี่ยแล้วก็ปาวายที่ 350,000 ล้านเนาะโหแพงทั้งคู่เหมือนกัน นะครับหลังคู่นี้เนาะ ปาวานี่ข้อดีคือมันเล่นแบ็คได้ด้วยทั้งหลังทั้งแบ็คคือตัวเดียวเล่นได้2ตำแหน่งคือจะสารพัดประโยชน์มากเลยนะครับนะ แล้วก็มาที่ผู้รักษาประตูนะครับเพิ่งตีติดไปล่าสุดนะอีลันเมสลีเย่นะคือใช้ตีขึ้นบวก7แล้วก็ใช้ป้องกันไปประมาณ 4-5 รอบอะ ถึงจะติดนะรอบสุดท้ายคือแบบกดเบิ้ลไปเลยแล้วแม่งติดนะครับ <laughs> นะก็ถือว่าใช้ได้นะ FP12 นะครับตัวนี้ ปี 22 PL ปีปัจจุบันล่าสุดเลยนะก็น่า AI ก็น่าจะดีอยู่รูปร่างมันก็ดีอยู่แล้วนะ196นะแล้วได้ติดฟูฝรั่งเศสด้วยนะครับ พลังแฝงเมลิเย่ก็ประมาณนี้นะแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ FP มันใช้ได้ยัน FP12 เลยก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ นะราคาก็ตัวนี้หมื่นล้านเท่านั้นเนาะถือว่าใช้ได้นะตี ติดไป 4-5 รอบกว่าจะติดบวก8แม่งโคตรยากเลยนะ คือมีป้องกันเยอะไงก็เลยใช้ได้อยู่นะครับประมาณนั้น นะ11ตัวจริงเป็นประมาณนี้นะสำหรับ full team meta +8ในดีหลักเนาะก็เดี๋ยวไปดูสำรองกันนะครับ ก็จะเป็นดาววอซูเคอร์นะปีนี้ EBS +8นะครับ พลังแฝงก็ประมาณนี้ stat ก็ถือว่านะเป็น2เท้านะกองหน้า2เท้าก็ถือว่าได้อยู่นะความเร็วก็พอมีจบสกอร์มันคมไงมัน2เท้านะครับ ราคาซูเคอร์ก็200,000 ล้านนะครับประมาณนั้น แล้วก็กองหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเทลลี่อองลีนะก็เอาไปเล่นหน้าเล่นปีกได้นะอองลีเพราะว่าเร็วมากเลยนะ ความเร็วไป130แล้วเข้า full team ก็จะมา134เนาะ พลังแฝงก็เป็นประมาณนี้นะอองลีก็ราคาอยู่ที่200,000 ล้านนะครับ MC บวก8นะครับ ก็ถือว่าเก่งนะครับอองลี แล้วก็ปีกขวาสำรองนะครับซ้ายขวาได้บทนะเคซ่านะครับ 21U บวก8นะครับราคาก็200,000 ล้านนะประมาณนั้นเคซ่าก็ถือว่าเก่งอีกตัวหนึ่งนะเร็วแล้วก็ยิงไกลดีนะสองเท้านะครับ พลังแฝงก็ใส่ประมาณนี้เลยเคซ่า แล้วก็ สำรองอีกหนึ่งคนนะเป็นรุดกุลิตนะจริงๆก็เป็นตัวจริงแหละนะสลับกับปอบ็อกบาร์เนี่ยนะ FP เท่ากันนะครับเอาไปเล่นกลางรุกได้ด้วยนะกุลิตนะครับ PMC บวก8นะครับ พลังแฝงก็ใส่เป็นประมาณนี้นะ MC บวก8มันก็เก่งนะกุลิตนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 250,000 ล้านนะมันขึ้นขึ้นลงลงนะประมาณ 200,000 300,000 อยู่ประมาณนี้เนาะ รุดกุลิตนะครับผม แล้วก็ยิงตัวเนี้ยมุลเลอร์ก็เป็นตัวจริงนะ แทนเซดอฟแต่พอตีประตูติดเนี่ย FP มันเกินก็เลยต้องใส่เซดอฟไปก่อนนะ ก็เป็นโทมัสมุลเลอร์นะ 21U บวก8นะครับ stat เริ่มต้นนี่คือ120เลยนะตัวนี้นะ ครับผมสำหรับมุลเลอร์นะก็คือว่าเก่งเลยนะแต่ความเร็วตอน speed ต้นมันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แต่เรื่องยิงมันคมนะครับ พลังแฝงก็เป็นประมาณนี้ราคามุลเลอร์ก็อยู่ที่ 270,000นะโอ้โหก็แพงเหมือนกันนะครับ กลางรับนะครับเป็นสเตฟานเอฟเฟนแบกปีแคปนะครับ นะพลังแฝงก็เหมือนปี EBS เลยนะเดี๋ยวว่าอนาคตว่าจะอัพเป็น EBS อยู่นะ ครับสำหรับเอฟเฟนแบกนะราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 150,000 ล้านโอ้ลงมาเยอะเลยตั้งก่อน 200,000 ล้านนะครับประมาณนั้น แล้วก็ฟองริบารี่นะปีกสำรองนะครับปี VDR บวก8ตัวนี้ก็ตัวจี๊ดเหมือนกันนะครึ่งหลังนี่คือวิ่งเอาวิ่งเอานะครับแล้วก็ยิงคมด้วยนะซ้ายขวาปั่นโกงหักข้อได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะริบารี่ 57,000เนาะประมาณนั้นนะครับ สำรองมีอีกก็ไมเคิลบัลลักมิคาเอลบัลลักนะครับ MC บวก8นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นรองปีพวก EBS พวกปีแคปประมาณนั้นนะ ปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับงบไม่เยอะนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะบัลลักก็ พลังแฝงประมาณนี้ราคาก็อยู่ที่ 170,000 ล้านนะบัลลัก MC เนาะใครงบไม่ได้ก็ปีนี้ก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะครับบัลลักนะ แล้วก็ยูเลนเด็กซ์เลอร์นะฮะ EBS บวก8นะครับราคา 63,000เนาะแท็กเลอร์ก็เป็นตัวเก่งเหมือนกันนะสำรองสองเท้ายิงไกลโกงปั่นโกงเนาะ ก็มีสำรองอีกก็ดุมฟรีนะครับก็เอลเวดี้นะคู่นี้ก็เป็นแบ็คได้หลังได้นะดุมฟรี เอลเวดี้ก็จริงๆเล่นหลัง stat 119เล่นแบ็คก็ลดไป1เองมันก็เล่นได้เหมือนกันนะเอลเวดี้มันตัวใหญ่และเร็วเหมือนกันนะดุมฟรีกับเอลเวดี้เนาะ นะครับก็ราคาพลังแฝงประมาณนี้นะราคาก็ 80,000 ล้านกับ 25,000นะต่างกันเยอะนะแต่ดุมฟรีมันเก่งมากนะ แข่งแล้วก็เร็วด้วยนะเข้าบอลแน่นนะครับ แล้วก็เดลเปโล EBS บวก8นะครับ นะสำรองปีกจริงๆก็อยากได้ปีดีกว่านี้แหละแต่ว่าอันนี้เป็นตัวสำรองไง แล้วก็โซซ่านะ21 NG สำรองแบ็กซ้ายตามบอต้าก็ซ้ายขวานะครับ ประตูก็พวกแจ็คบัตแลนนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ MP11 นะตัวนี้ก็ถือว่าเหนียวเลย แล้วก็แคสติลดอนนารุม่าโกเบลอะไรพวกนี้นะทีโบคูตัวนะจริงทีโบคูตัวก็เป็นตัวหลักนะครับแต่พอตีตัวนี้ติดก็เอาตัวนี้ไปลองเล่นดูก่อนนะเมริเย่นะ ประมาณนั้นเบโกวิดเมนดี้อะไรพวกนี้นะตัวที่ใช้เนาะ นิกโปเปเรล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะตีนี่ไงโรเบิร์ตซันเชสให้มันติดบวก8นะเอาเป็นตัวจริงนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเหนียวนะพลังแฝงดีรูปร่างดีนะโรเบิร์ตซันเชสนะครับประมาณนี้นะสำหรับ full team meta ID หลักนะบวก8นะก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะ <laughs> ใช้ได้เลยตรงที่มันแพงนะครับนะก็ค่าทีมรวมๆอยู่ที่5 ล้านล้านนะครับประมาณนั้นเนาะ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็โละทีมเก่าไปด้วยนะแล้วก็เติมกิจไปด้วยนะรวมๆกันนะครับนะ ทีม color ก็โอ้โหมีหลาย full เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ได้ full บวก8นะ stat 6คนก็ OVR บวก3นะครับประมาณนั้นนะ โอเคแล้วก็ไปดูแท็กติกทีมกัน ใช้เป็นประมาณนี้นะครับ ปรับไปปรับมานะมันแล้วแต่ช่วงเวลาเนาะอันนี้ก็เข้าอันนี้ก็ไม่เข้ามือมันแล้วแต่เนาะ แท็กติกนักเตะก็ประมาณนั้นนะเป็น LAM กับ RAM นะครับ ก็คล้ายๆเดิมเนาะประมาณนั้น โอเคนะก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ Full Team Meta บวก8ใน ID หลักกันนะว่าจะโหดจะโกงขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของทีม Meta บวก8ใน ID หลักกันนะครับนะก็ช็อตนี้ขึ้นมาครับอีกฝั่ง แล้วโดนฟานไดชนครับแล้วได้ที่กุลิตลากมาหาพื้นที่แล้วข้างบนมาแล้วครับพาวเวนันเวต หลุดมาข้างบนก็ดึงจังหวะแล้วก็ยัดมาให้อาร์ไนแปะนิ่มๆเลยครับผมนะโอ้โหสุดยอดเลย นะครับโรนลโดอาร์ไนนี่คือยืนเขาเรียกไงหาช่องในกรอบดีอยู่แล้วแล้วก็ยิงแบบนิ่มๆเข้าไปนะ แล้วช็อตนี้มาให้เปริสิตครับ first touch ไปเลยครับนี่ปีกนี่แนะนำว่าให้มี first touch นะ แล้วก็ยึกยักหาเพื่อนอยู่ไม่ค่อยมีคนมาเอาบอลนะไม่เข้าใจ เวลาเจอคนอื่นเนี่ยจะมีคนมาเอาบอลบ่อยแล้วยัดมาถึงลูก้าตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหม้วนเข้าไปยิงเท้าขวานะลูก้า เป็นกองหลังแบบว่าเป็นแบ็กซ้ายนะแต่เติมยิงแบบโอ้โห ม้วนมานี้คือเท้าขวาหน้ากรอบมันก็เข้าอยู่แล้วแหละนะ <laughs> นะครับ ช็อตต่อมาครับ ขึ้นเกมมาแล้วกุลิตจิ้มเลยครับ แล้วมุลเลอร์มาให้ที่เปริสิตเบียดกันตรงนี้โอ้โหเสียบอลไปแล้วยังได้อยู่กอริสกา มาที่เนตเวดดึงจังหวะหากอริสกา มาให้เน็ตเวทอีกทีนึงแล้วลิสเจมเติมครับ ลิสเจมก็สุดเส้นโยโค้งมุลเลอร์ก็เรียบร้อยเลยตรงนี้นะโอ้โหลิสเจมนี่ เติมมาเปิดดีอยู่แล้วนะเข้าตีนมุลเลอร์เลยนะครับสวยงามเลยลูกนี้นะ เปิดโค้งอยู่แล้วนะลิสเจมนะครับ เนี่ยเติมมาแบบดึงจังหวะพักนึงเดี๋ยวแบ็คแม่งเติมมาเองนะแล้วเปิดสวยมากลิสเจม อาจารย์นี้ตักข้ามมาถึงเปเรซิตครับกระชากไปแล้วหลุดไป2เปเรซิตย้อนมาตรงกลางมุลเลอร์ก็โลเสาแรกเข้าไปนะครับ คือเมื่อกี้ตัวอีกฝั่งเขายืนบังด้วยเขาประตูก็เลยมองไม่เห็นนะเนี่ยเห็นปะยืนบังเลย นะครับแล้วก็โลเขาช่องนี้เข้าไปมุลเลอร์นะ สวยงามนะครับโทมัสมุลเลอร์ พลังดีด้วยนะตัวนี้นะ120นะครับเริ่มต้น แต่มาที่ลิสเจมครับย้อนก่อน มาถึงมุลเลอร์ ตักข้ามไปที่ลิสเจมครับที่เดิม แตะเข้ามาข้างในลิสเจมโยโค้งถึงเปเรซิตก็ซัดเลยครับผมโอ้โหไหนมันลิสเจมมันเติมมันดีมากเลยนะ เป็นแบ็คที่คือมันเป็นแบ็คเกมลุกไงแต่ว่าเกมรับมันได้เพราะรูปร่างแม่งตัวใหญ่ไงแน่นนะครับลิสเจม โอ้โหแล้วเปิดข้ามมาตรงนี้สวยๆเลยนะเปเรซิตเข้าข้อนะครับ โอเคแล้วช็อตนี้ขึ้นมาที่กุลิตครับ กระชากไป กอเรสกา ยังไงเห็นเน็ตเวทมาที่เน็ตเวทก่อนครับ เปิดทัดไปตรงนี้เน็ตเวทยังไงหาเพื่อนส่งข้างในมาที่อาร์ไนแล้วต่อมาที่กอเรสกาก็โลไดเข้าไปนิ่มๆเลยนะ ในแรงสูงๆแม่งไม่ต้องทำอะไรเยอะนะแค่ต่อบอลเข้าไปข้างในนะครับส่งส่งส่งเข้าไปถึงหน้าโกแล้วก็โลไดแค่นั้นจบ นะแต่ขอให้ส่งเข้าไปข้างในให้ได้แค่นั้นนะครับ แล้วช็อตนี้นะครับขึ้นมาที่ลูก้า เอร์นันเดส มาที่มุลเลอร์ ชิงกันครับอาร์ไน แล้วม้วนหนึ่งทีแล้วเห็นเปริซิตเติมมาแล้วเปริซิต เข้าในมาถึงเน็ตเวทตรงนี้แล้วก็แปะคืนมุลเลอร์ปั่นตรงนี้ก็หายไปเลยครับผมโอ้โหโทมัสมุลเลอร์ คือแบบทีมโดยรวมคือมันบางช็อตมันก็มีบ้างนะถ้าที่ไปเล่นมานะแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าโหดนะแบบบวก8ขนาดนี้นะสวยงามด้วยนะ ทีมสวยแล้วก็โหดประมาณนั้นนะครับ <laughs> โอเคแล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วจ่ายติดเปริซิต มาที่มุลเลอร์ครับ มุลเลอร์ย้อนมาที่กุลิตก่อนครับตรงนี้แล้วเอาโดนจิ้มไป ยังไง กุลิตวิ่งไล่อยู่แล้วก็จ่ายติดกอริสกาครับแล้วช็อตสวนมาแล้วมุลเลอร์ เห็นอาร์นายทำช่องครับแล้วเน็ตเวทก็วิ่งไปด้วยข้างล่าง ตักมาถึงเน็ตเวทตรงนี้มีเหลี่ยมก็ซัดเลยหายไปเลยครับผมโอ้โหเน็ตเวท MC +8ก็โหดแล้วนะเอาจริงนะครับถ้าโหดไปอีกก็ปีพวกปีแคปพวก EBS อะไรประมาณนี้นะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ Full Team Meta +8ในดีหลักนะก็ถือว่า เล่นสนุกเล่นมันเลยนะทีมนี้นะครับนะใครที่ อยากทำทีมแบบนี้ก็ต้องงบเยอะนิดนึงนะเพราะมันบวก8แต่ละตัวแม่งโคตรเวอร์เลยนะแพงทุกตัวเลยนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบใจการรีวิวทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ
Upside down.